เฮ้ยกูเอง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 แก่โนเลยกูเองกูเองไหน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 ไอ้ ไอ้ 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 ก็เอาดิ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 ไหนอะ ไหนอะอยู่ไหนเอาเลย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 ถ้าตัวหลุดก็เอาเลย เอออย่าไปเยอะอย่าไปเยอะอยู่หน้าบ้านต่อ กูเองเดี๋ยวกูเอง
ไปป้าพี่พิงมันตามพี่ไปนะ
พี่ยากันเตรียมด้วยเผื่อ
ไม่กูไล่อยู่กูไล่อยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตอนนี้กำลังอยู่เส้น โค้งไอ้บ้านพี่อ่ะ
อันนี้แต่
พวกเรากลับบ้านดิพวกเรากลับบ้านดิ
กลับนี่กำลังกลับกำลังกลับ
ช่วยอยู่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 โดดได้โดดไปโดดไปโดดไปช่วยอยู่
พวกเรามาดิ
เรียกกลับมาได้คุกไอ้เหี้ย
มาทีมแล้วมาทีมแล้วมาทีมแล้ว มาทีมแล้วมาทีมแล้วมาทีมแล้ว ทีมแล้ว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 
มาปั๊มมาดิปั๊มมาเลย
เอาเข้าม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 า เข้ามาเฮ้ยอาจารย์พี่อยู่บ้านเงียบก่อนเงียบก่อนอาจารย์พี่อยู่หลังบ้านอาจารย์พี่อยู่หลังบ้านเอาเคสก่อนหลังบ้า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 นทางขวาหลังบ้านทางขวา อาจารย์พี่กระดับ
มึงแบกคนลงมาตีดิแบกคนลงมาตีตำรวจดิน่ะ
หลังบ้านทางขวาหลังบ้านทางขวา หลังบ้านทางขวา
ขวาช่วยหน่อย
ไอ้เนื้อลง
ปล่อยมาที่ปล่อยมาที่ปล่อยที่ปล่อย
ในบ้านเราบัมไม่ได้
เปิดวงแดงเองอะตะกี้
ไม่มันบัมไม่ได้ผมไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรตำรวจ ล้อยังไม่แตกอะไรวะ
อะไรหรอโดนบัมหรอ
หูดับเยี่ยตำรวจหูดับ
หูดับหมดเลย
ครับ
หูดับเฉย
ไม่แล้วรอยังไม่หมดรอยังหมดแป๊บนึงไม่เจจาครับเจจาเจจาครับเจจาไหนครับไหนครับเช็คล้อก่อนเช็คล้อก่อนเช็คล้อก่อนครับ ไหนก่อน โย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 เทคสองโยโยโยครับเทคสอง ตำรวจ
ใครไปชนเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูล้อก่อนครับดูล้อก่อนดูล้อก่อน
จ้าเหลือเกิน
ไม่ใช่ใครไปชนเขา
บัมได้ไหมบัมได้ก็คือจบ
ไม่มันบัมไม่ได้เพดอนบอกบัมไม่ได้ในบ้านอ่ะ
ไม่ได้ครับปั๊มไม่ได้
บัมไม่ได้บัมไม่ได้ตามกฎแล้วอ่ะ
โดนใครบัมอ่ะ
เนี่ยคันไม่รู้คันในสองคันเนี้ยคันไหน
คันไหนอ่ะ
แดง
ดับเลยป่ะ
ตามมาทีหลังนะ
ดับเลยไหม
เนี่ยเหรอ หลังบ้านเนี่ยเหรอทิ้ง
สองคันเนี่ย
อาสาบัม
ไม่คันไหนก็คันไหนเนี่ย
พี่ล้อพี่
ก็ยิงล่งรถด้วยคืออะไรยิงได้เลย
เดียวใช่ป่ะอาจารย์
ไม่ได้ไม่ได้ยิงไม่ได้ ไม่เขาอาสาเขาน่าจะไม่รู้แต่เพียงไม่เป็นไรคุยดีๆได้
เดี๋ยวต้องรอหมอมาฉีดน้ำเกลือก่อนอ่ะ หน้าบ้าน JK มีหมอป่ะมาฉีดน้ำเกลือศพรีเมคให้หน่อย
หลังบ้านอ่ะหลังบ้าน JK
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านมาหน่อยเข้ามาหน่อย
ไฟใหญ่ไฟใหญ่ไฟใหญ่ต่อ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  ไฟใหญ่ต่อไฟใหญ่ต่อไฟใหญ่ต่อ take สอง take สองรอเลย take สองที่ไม่ใช่ take สองรอเลยรอเลยข้างหลังบ้านก็จะ take สองน้อง
เฮ้ยหลังบ้านตำรวจเยอะมาก
หลังบ้านแล้ว take สอง
อ๋อ take สองหลังบ้านอ๋อโอเคโอเค
เร็วเร็ว ยังไม่เอา ไม่เขาลอยนี่อยู่ให้น้ำเกลือ
ไม่ก็อธิบายเขาเรื่องที่เรายิงอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้เขาซ่อน
อ้าว ใจดีไปซ่อมรถให้ตำรวจซะด้วย แล้วก็รถดิ
เกมไปไหนแล้วอ่ะพี่
หน้าบ้านกับหลังบ้าน
ล้านกว่าคนอ่ะ อ้าวแล้วกูไปซ่อมจักรยานทำไมวะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะได้ซ่อมรถกูไหมวะวันเนี้ย อ้าว
X3
ไปเรียกเพื่อนเรามาดิเทคสองอ่ะเมื่อกี้อยู่กันเต็มเลย
ไม้มึงตีตัวห่าง
มันไม่รู้ไงมันไม่รู้
ไม่เดี๋ยวเขาบอกกันในวอลครับ
ประกาศไม่ผมไงพวกผมไม่รู้พี่
พวกเราเหรอ
ใช่พวกผมมันไม่รู้ว่าเริ่มตอนไหน
ประกาศให้เขาไป
เมื่อกี้ผมอยู่นะครับเมื่อกี้ผมอยู่ครับพี่โนเมื่อ
กี้ผมอยู่หน้าบ้านนะครับพี่
จะอยู่เซิร์ฟ
อยู่นี่ครับ
นะครับนี่เอายังครับ เทคสองเริ่มลุย บูบอลตับเบ้แล้วบูบอลตับเบ้แล้วหลังบ้าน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 บอกเพื่อนหน่อยเร็ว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 หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน เร็วอยู่ข้างหน้าอยู่หน้าเข้าบ้านได้เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้ เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้สวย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 จาน
ร้อยหน่อยร้อยหน่อย
หนึ่งหนึ่ง
ไปเล่นหน่อยพี่ไปเล่นหน่อย
ไปไปไปตอบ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 ผมหน่วย support ผมหน่วย support go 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 ผมออกก่อนผมออกก่อน
โอเคโอเค
เอาไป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 เปิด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 ไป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  go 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 สวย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 ตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้วแล้วกูก็ใส่ต่อโอเคตายโง่ มาตีเลย ชุบเองเดี๋ยวชุบเองชุบเอง
ไม่ตายไม่ต้อง
ชุบเองชุบเองเอ้าเหี้ยแดกยาอีกไอ้สัตว์ ทุ่มจริงๆเลย ไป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 ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่เออเล่นไม้มีเดียว
ไอโกกี
สวย
ตายตายตาย
ไม่ต้องยุ่งแล้วพี่
ข้างบน
เดี๋ยวแล้วเขาหมดแล้วตำรวจอ่ะ
ระวังเขามาชุบปีระวังเขามาชุบปี
คุณฟังตำรวจฟังตำรวจก่อน
ขอโทษครับ
อ้าวคืออะไรอ่ะอ้าว
อะไรต่อเลยเมื่อกี้
เอาเหรอโอเคโอเคโอเค
ตรงกบน้ำเงินเนี่ยมีดเอาหน่อยมีดเอาหน่อย
เฮ้ยหมอชุบจัดหมอชุบจัด
เก่งจังไวสัตว์มึงจุกเก่งจังไวเยี่ยลูกซองเนี่ยมึงฆ่ามันดิ
ชุบเหรอพี่ไม่ได้ชุบนะคุณแค่วิ่งวนเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ยืนบนรถดิยืนบนรถไว้ยืนบนรถไว้ยืนบนรถไว้
กูมึงนี่เนาะ
โอ้ยมันผิวจัดมันผิวจัดมันผิวจัดลิงลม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 จัดลิงลมจัดลิงลมจัดลิงลมจัดดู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 นั่น เออเป็นไง
เฮ้ยใจเย็นมีดคนเดียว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  ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนเซิร์ฟ ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
มันห้ารอบ
ตื่นหมอชุบต่อ
หมอชุบใบนะหมอชุบใบนะ
ซุปเปอร์
ตาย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 
ซุปเปอร์เลยหมอซุปเปอร์เลยซุปเปอร์ซุปเปอร์เลยหมอซุปเปอร์เลย
เออไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ต่อกำลังมาช่วยกำลังมาช่วยไม่ต้องกลัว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 
ลุมแทงนี่ลุมแทงลุมแทงนี่ลุมแทงนี่ลุมแทงไปเลยไม่ต้องไม้นะ
อกอัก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 
เอาเดี๋ยวดิ เอา
เอามานี่ช่วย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 
ต้องไหวนะเสาร์อาทิตย์รอหน้าบ้านเยอะนะ
ช่วยช่วยเล่นไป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  ช่วยเองช่วยเอง
ออกขึ้นแล้วออกขึ้นแล้ว
ใครไปไหนอ่ะ
เฮ้ยผมเอง
จะไปไหน
เฮ้ยเกี่ยวมันไม่โดนวะ
โดนยิงไม่โดน
โอ้ยมันกระโดดตึกตัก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 ตลอดเลย เฮ้ยกูเอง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 แก่โนเลยกูเองกูเองไหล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 
ไม่มี
กูเองแก่โนเลยกูเอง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 ไอ้ ไอ้ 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 โอ้ย โอ้ย
โนตึงจัดโนตึงจัด
พี่โนมาจัด
โนตึงจัด
แล้วห้า
เอาหมดเอาหมดโนเอาหมด
พี่เก็บหมดพี่
กูโดนสวนไอ้สัส ขวย
หัวแข็งจัดหัวแข็งจัด
เอาเลย
หัวแข็งจัด
พี่น้องกันแล้ว
หัวแข็งจัดหัวแข็งจัด
โอ้ย สนามมา
ตายตายพี่ตาย
เอาพี่โนก่อนโอ้ย มึงคิดถึงกูอะไรกันขนาดนี้
เออกูเดินกูเดินกูเดิน เฮ้ยเขาไม่ตายเขาไม่ตาย ไม่ตายหรอ โอเค โอเค
ชุบมา
โอเคไอ้ชุบเองชุบเองเนาะเฮ้ยเต่าที่อยู่หน้าบ้านเต่าที่อยู่หน้าบ้าน
เฮ้ยพี่โนแข่งจริงพี่แข่งจริง
ไอ้เหี้ยแข่งจัดแข่งจัดหัวแข่งจัด
จริงแข่งจริงพี่โน
แข่งจัดหัวแข่งจัด
จริงพี่
ไอ้เหี้ย ขายสคริปต์รวยไปแล้วไอ้เหี้ยพี่โนอ่ะ โอ้ย ไหนวะไหนวะเต่าทิศไหนเต่าทิศไหนเต่าทิศไหนเต่าทิศ
เอายากัน
เต่าทิศอยู่ไหน เชี่ยของหมด เกลี้ยง เบอร์ของ
ใครอุ้มเหลือตอน